โจทย์ปัญหานะครับสำหรับการหาร ในส่วนโจทย์ปัญหาสำหรับการหารเนี่ยตัวอย่างแรกนะครับเขาบอกว่าซื้อลังสาด 2.8 กิโลกรัมแม่ค้าคิดราคา 70 บาทลังสาดราคากิโลกรัมละกี่บาทนะครับในส่วนของการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยนะครับหลักการที่ครูจะใช้หลักการหลักๆก็คือเรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะเริ่มงงและเอ๊ะสรุปเอาไปคูณใช่ไหมเอาไปหารใช่ไหมเอาไปหารเนี่ยตัวอะไรตั้งและตัวอะไรหารนะครับหลายคนก็จะสับสนแต่ว่าถ้าใช้วิธีการที่ครูบอกให้เนี่ยนะครับความสับสนตรงนั้นเนี่ยจะลดลงค่อนข้างมากนะครับนักเรียนมาดูครูจะใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้ดูนะครับเริ่มต้นข้อนี้เลยนะครับซื้อลังสาดนะครับ 2.8 กิโลกรัมแม่ค้าคิดราคา 70 บาทลังสาดราคากิโลกรัมละกี่บาทนักเรียนลองสังเกตดูนะหน่วยเนี่ยนะครับมันมีอยู่2หน่วยก็คือมีหน่วยกิโลกรัม โอเคนะแล้วก็มีหน่วยบาทให้นักเรียนเนี่ยเอาหน่วยมาเขียนเอาไว้ก่อนนะครับกิโลกรัมครูเขียน กิโลกรัมแบบนี้ แล้วก็มีบาทครูก็เอามาใส่แบบนี้นะครับ โอเคนักเรียนดูซื้อลังสาด 2.8 กิโลกรัม 2.8 ต้องใส่ไว้ที่กิโลกรัมใช่ไหมครูก็ใส่ไปเลยนะครับ 2.8 แบบนี้ แม่ค้าคิดราคาที่ 2.8 กิโลกรัมเนี่ย70 บาทครูก็ใส่ 70 เอาไว้ที่บาท นะครับ ลังสาดนะครับราคากิโลกรัมละกี่บาทตรงนี้เขากำลังหมายความว่า1กิโลกรัมเนี่ยกี่บาทใช่ไหม1กิโลกรัมครูก็เอา1มาใส่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือ1กิโลกรัมเขาต้องการหาว่ากี่บาทตรงนี้วิธีการนะครับให้นักเรียนเอาตัวที่อยู่ต่างบรรทัดกันมาคูณกันนะครับครูก็เอา1คูณกับอะไร1คูณกับ70โอเคนะและที่เหลือเอามาหารมีตัวที่เหลืออยู่ตัวหนึ่งก็คือ 2.8 ครูก็หารด้วย 2.8 แค่ตั้งแค่นี้คิดเลขนักเรียนก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนะครับโอเคเรามาเริ่มต้นคิดเลขกันนะครับครูจะคิดเลขตรงนี้นะนี่ ตรงนี้1เนี่ยไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับเพราะ1คูณอะไรก็เท่ากับตัวนั้นนะครับก็จะได้กลายเป็น70หารด้วย 2.8 ตรงนี้ครูจะใช้หลักการเลื่อนจุดเอาก็แล้วกันนะครับ โอเคข้างล่างมีทศนิยม1ตำแหน่งครูก็เลื่อนไป1ครั้งนะครับเลื่อนไป1ครั้งมาดูข้างล่างก่อนข้างล่างครูจะได้เป็น28แบบนี้นะครับตัวหารเนี่ยไม่ติดทศนิยมแล้วมาดูตัวตั้ง70แต่เดิมมันมีอะไร มันมี0อยู่1ตัวนะครับ ครูเลื่อนจุดออกไป1ครั้ง ครูก็ต้องใส่0เพิ่มเข้าไป1ตัวนะครับ ก็จะเป็น700 หารด้วย 28 นักเรียนลองดู 7 กับ 28 เนี่ยมันสามารถที่จะตัดกันได้นะครับ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 โอเค มันก็จะได้เป็น 100 ข้างบนเป็น 100 นะครับ เพราะตัดแค่ 7 ตัวเดียว ส่วนข้างล่างเป็น 4 100 หารด้วย 4 ก็คือ 25 เรียบร้อย ข้อนี้นะครับ เราก็เลยตอบว่า 1 กิโลกรัมเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ 25 บาทนะครับ 25 บาท ตอบแล้วนะครับ